สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมจะมาทำการสัมภาษณ์นะครับ พี่ที่อยู่ด้านข้างผมนะครับ ว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อที่โตโต้คาร์นะครับผม เดี๋ยวไปถามพี่เขากันเลยครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีอีกรอบครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้ไม่ทราบว่าผมสัมภาษณ์พี่อะไรครับเนี่ย อันนี้พี่ชื่ออะไรชื่อเล่น
ชื่อ ชื่อเอาชื่อทองหมุนดีกว่าครับ
ทองหมุนพี่ทองหมุนนั่นเองนะครับโหชื่อเท่มาก
ครับ ครับครับ ครับ
อันพี่ทองหมุนเนี่ยมาซื้อรถอะไรกับโตโต้คาร์ครับ
มาเลือกซื้อรถโตโยต้าอันติสครับ
อ๋อเป็นรถเก๋งโตโยต้าอ๋อโอเคเอาติสหนึ่งจุดหกนั่นเองนะครับผม
เครื่องเครื่องพันหกใช่ครับ ครับ ครับผม
ซื้อกับเซลล์ท่านไหนครับ
เซลอันครับ
เซลล์อ่านนั่นเอง
ครับ ครับ
เซลล์อ่านเนี่ยบริการพี่ทองหมุนเป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีมากครับคุณเซลอันให้บริการดีมากครับ
ดีมาก ดียังไงพี่
ดีคือว่าเขารับลูกค้าแบบว่าจริงใจแล้วก็ให้ให้ความความรู้ความไอ้เนี่ย
อืม ให้คำแนะนำ
ให้คำแนะนำที่ที่ดีครับ
โอเค ครับผมก็คือบริการประทับใจพี่ทองหมุนเนาะอ๋อก็ถือว่าโอเคเนาะ
บริการประทับใจครับ ครับ
รู้จักโตโต้คาร์ได้ไงครับเนี่ย
ไม่รู้จักเลยครับ เพราะว่าผมได้ขับรถมาเรื่อยๆมาดูเรื่อยๆก็เลยมามามาดูรถแล้วก็ถูกใจไอ้โต๊ะไอ้
ครับ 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 ตัวที่เราตั้งไว้ก็คือโตโยต้า Altis นั่นเอง
ที่เรา ที่เราตั้งมา ใช่ครับ
ก็คือพี่ทองหมุนจะบอกว่าขับรถผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยแหละ พอเห็นรถคันนี้มันเตะตาเหลือเกิน แวะซะหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มาเจอกับเซลล์อั๋นเนาะ
ใช่ผม
โอเคถือว่าเซลล์อั๋นก็ถือว่าต้อนรับพี่ได้ดีเนาะโอเค
ใช่ครับ ครับผมดีครับ
พี่ประทับใจนะครับ
ครับผม
ขอถามหน่อยครับพี่ มาครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ยวันนี้
มาครั้งแรกครับ
แล้วตัดสินใจซื้อวันนี้เลย
ใช่ครับ
เพราะอะไรพี่ทำไมถึงตัดสินใจซื้อวันนี้ได้เลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ก็มัน
มันมันเจอก็คือก็คือเจอรถที่ใช่
ว่าอยากลองมาหาดูก็ก็ ก็เลยที่รถเจอรถที่ใช่ก็เลยซื้อครับ
ครับแล้วก็บวกกับบริการของเซลล์ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคอันนี้ผมก็ถามเนาะเพราะว่าพี่อาจจะตอบก็ตื่นเต้นตื่นเต้นทั้งคนถามทั้งคนให้สัมภาษณ์เลยโอเค
ครับ ใช่ใช่เพราะว่า
ครับ
ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะอย่างนี้ยังไง
ก็คือครับแต่ ก็ถือว่าพี่ก็ต้องประทับใจระดับหนึ่งแหละพี่ถึงตัดสินใจซื้อภายในครั้งเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ประทับใจ ครับครับครับผม
โอเคขอคำแนะนำจากพี่ทองหมุนนะครับถ้าผมอยากได้พี่ทองหมุนเนี่ยมาเป็นลูกค้าอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อพี่มีโอกาสครั้งหน้าครั้งต่อไปเนี่ยอันที่สองอันที่สาม
อ๋อ
ผมไม่รู้หรอกว่าพี่จะมาออกกับเราไหม
ใช่
แต่ผมอยากได้คำแนะนำจากพี่ทองหมุนเหลือเกินว่าจะทำยังไงนะครับบริษัทจะต้องปรับปรุงตรงไหนเพิ่มอีกไหมครับผม
ไม่ต้องปรับปรุงครับ
จริงเหรอครับ
ดีครับครับบริการดีแล้วครับที่ก็โอเค
อือหือ โอเคเนาะ
ไอ้แล้วก็สะอาดที่ก็เราโอเคแล้วครับ
ถือว่าพี่ทองหมุนถือว่าประทับใจนะ
ประทับใจครับ
ครับ
ประทับใจแล้วครับ
พี่ทองหมุนก็กำลังจะบอกว่าผมขอสรุปสั้นๆว่าพี่ทองหมุนอยากจะบอกว่าให้รักษามาตรฐานแบบนี้ไว้
ครับ
รักษาแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าพี่ทองหมุนมีโอกาสอีกอาจจะกลับมา
ครับ ครับ
ครับหรืออาจจะเป็นการแนะนำคนรู้จักเพื่อน
ครับใช่ใช่อาจจะแนะนำเพื่อนมามามาซื้อได้ครับ
โอเค ครับผม ครับขอบคุณล่วงหน้านะพี่
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอคำถามอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะถามประมาณว่าถ้าวันนี้เซลล์อั๋นเนี่ยบริการประทับใจพี่ทองหมุนและพนักงานโตโต้คาร์เนี่ยให้การต้อนรับกับพี่เนี่ยดีมาก
ครับ
ผมอยากรบกวนพี่หลังจากที่ผมนับหนึ่งสองสามทำนิ้วอย่างนี้
ครับ
เพื่อที่ว่าเราจะมาอยากรู้เหลือเกินว่าพนักงานเราเนี่ย ต้อนรับพี่ดีไหมบริการประทับใจไหม
ครับ ครับผม
แต่ถ้าพี่ไม่ประทับใจก็นั่งเฉยๆได้เลยนั่งแบบนี้เท่ๆเลย
ครับ ครับครับ
นะครับ
ครับ
เพื่อที่ว่าเราจะนำไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นในอนาคตนะครับผม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าเซลล์อันนะครับจะเป็นโตโต้คาร์นะครับ
ครับ
มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของพี่ทองหมุนหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับผม
ครับ
หนึ่งครับ
ครับ
สอง สามครับ
ครับ
โอ้โหครับขอบพระคุณครับพี่
ครับผม
ขอบคุณแทนเซลล์อันแล้วก็พนักงานโตโต้คาร์ครับผมเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์ก็ขอให้พี่ทองหมุนนะ
ครับ ครับ
ได้รับรถคันนี้ไป
ครับ
มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะครับผม
ครับ ครับผมครับ
แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโตโต้คาร์ครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ